งลูกหมูพาหลงแล้วครับ <laughs>
พ่ออุ้มหน่อยวันนี้หนูเกตโต
ไม่ตกหรอก แม่จะเดินไปอย่างนี้กันไงเมื่อกี้
พ่อทางกลับมีสองทาง
บ้าอันนี้มันไป ออกไปในลำธาร
พ่อทางกลับมีสองทางทางนี้ทางนี้ ต้องกลับไปทางนี้นะ พ่อทางนี้ไม่ต้องนะ
ทางนี้ดิ เออ
ก็ทางกลับมีสองทางอ่ะ
นึกกันลงไปไหนเปล่า ถึงทางออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหมไม่เล่นแล้วใช่ไหม
ไม่เล่นแล้ว อ้าวเดินได้แล้วบาย
สบายเลยเนาะ
ชิวๆครับ อ้าวบ๊ายบายน้ำตกสายรุ้ง เจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางที่เราได้ขึ้นมาตอนแรกนะครับซึ่งเป็นเดินผ่านป่านะครับส่วนน้ำตกก็อยู่ด้านขวามือเรานี้ ก็ แวะเวียนกันมาได้นะครับน้ำตกสายรุ้งอำเภอคีรีมาศจังหวัด sukhothai นะครับ ชมกับธรรมชาติอันสวยงามนะครับ แนะนำมาหน้าฝนนะครับจะมีน้ำเยอะหน่อยนะครับ
มึงก็ถือของมั้งเถอะ